เอาเลยครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับรายการ DJ.DREAMERTH นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็เป็นฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับผมก็คือต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับผมที่ให้การตอบรับกับช่วงรายการใหม่ของผมเป็นอย่างดีนะครับผมถามว่าเป็นช่วงอะไรก็เป็นช่วง จริงหรือปลอมนั่นเองนะครับซึ่ง อี พี หนึ่งก็ปล่อยไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับหรือหนึ่งสัปดาห์นี่แหละนะฮะยอดวิวถล่มทลายมากครับผมปาไปหนึ่งล้านวิวภายในไม่กี่วันนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆนะครับผมก็ติดมาแรงด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับก็ อี พี ที่แล้วนะครับผมเฉลยอีกรอบหนึ่งละกันนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยก็เป็นเฟซจริงนะครับผมก็คือผมโทรไปถามพี่ฟอยและพี่ฟอยก็บอก ใช่เออพี่พี่แกล้งพี่แกล้งเองอะไรเงี้ยนะครับผมเขาเขาก็บอกว่าแกล้งเองนะครับก็ โอเคนะครับสรุปคือครั้งที่แล้วเขาแกล้งผมนะฮะความจริงมันเป็นเฟซเฟซปลอมของเขาเอาง่ายๆคือเขาเขาเอาเฟซปลอมมาแกล้งผมนะครับโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันเลยดีกว่าว่าใครนะฮะจะแบบว่าเป็นเฟซจริงหรือเฟซปลอมกันบ้างครับซึ่งผมบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือ add เฟซผมมาเยอะมากๆนะครับผมคือแบบมันมันเยอะมากๆอะฮะเออหลายเฟซมากๆเลยนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้นะฮะจริงหรือ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย เมจิ จีบได้นะคะ ไหนขอเข้าไปดูเฟซหน่อยนะฮะ ไปไปแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราทำการ ส่งข้อความไปเลยแล้วกันครับท่านผู้ชม นะครับอ่าโอเคครับท่านผู้ชมครับคือตอนนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามัน บอกได้เลยว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยคือคือมาที่หน้าจอแล้วนะครับตอนนี้มาที่หน้าจอแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองทักกันเลยดีกว่านะไม่รู้เขาจะตอบมานะดีครับ ชื่อเมจิหรอครับ โอ้โห เอาแล้ว ท่านผู้ชมว่า คนคนนี้เนี่ยนะครับเฟซเนี้ย เป็นเฟซจริงหรือปลอมครับท่านผู้ชมผมเนี่ยนะต้องดูการสันนิษฐานก่อนท่านผู้ชมฮะว่าคนคนนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นเฟซจริงหรือเฟซปลอมนะครับอ่าตอนนี้เขาโอ้เขาตอบมาด้วยนะท่านผู้ชมเขาตอบมาด้วยนะเออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เขาบอกว่าใช่ค่ะ เฮ้ย เขาบอกว่าใช่ค่ะท่านผู้ชม เออ อายุเท่าไหร่หรอแอมาอีสัง เอาละครับอายุเท่าไหร่หรอ เฮ้ย โอ้โหคือคือน่ารักมากนะท่านผู้ชมดัดฟันนะเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเขาเขาโพสต์ห้าสิบสามนาทีนะฮะแชร์ให้เพื่อนนะฮะเขาบอกว่าแอบชอบ เออเขาบอกแอบชอบ แอบชอบใครอ่ะ เขาบอกอายุสิบเจ็ดค่ะโอ้ย เท่าผมเลยนะท่านผู้ชมเท่าผมเลยเพราะผมเพิ่งเกิดวันเกิดผมเพิ่งผ่านไปเองนะฮะตอนนี้ผมอายุสิบเจ็ดนะโอ้ยเท่ากันเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวเขาบอกเมจิจีบได้นะคะใช่ไหมท่านผู้ชมอ่าถามอะไรหน่อยได้ปะครับ อ่าเห็นโพสต์ว่าแอบชอบในเฟซ แอบชอบอะไรหรอชอบใครหรอ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นของจริงหรือของปลอมนะฮะคือตอนนี้เขาบอกว่าว่าไงคะ เป็นชื่อเพลงอะค่ะ แอบชอบ เป็นชื่อเพลง ไม่หรอ อ๋อเปล่าครับเอ๊เปล่าครับนึกว่าแอบชอบใคร อีอี ผมดูจากการตอบเนี่ยคือตอนนี้เหมือนคนทั่วๆไปนะครับผมแบบว่าประมาณว่าผู้หญิงตอบอะไรเงี้ยนะโอเคครับตอนนี้เขาบอกว่า เขากำลังพิมพ์เขากำลังพิมพ์ใจเย็นท่านผู้ชมเอาเลยครับจริงหรือปลอม อี พี นี้นะฮะ ผมดูจากทรงแล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าผม สังเกตจากชื่อเฟซเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปลอมนะครับ เขาบอกเปล่าเลยเลยเสียงสูงกันนะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเราถามอะไรหน่อยจี เธอโสด ใช่ อ่าเดี๋ยวเราค่อยถามคำถามต่อไปครับผมเราจะลองเชิงไปสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับจะทำการลองเชิงไปว่า เมจิเนี่ยนี่ครับคนเนี้ยเป็นเฟซจริงหรือว่าเป็นเฟซปลอมนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม เรามารอลุ้นกันแล้วช็อตนี้ เขาบอกว่าใช่เขาบอกว่าโสดครับ user โอ้โหถ้าเฟซจริงนี่ผมจีบเลยเนี่ยเฮ้ย เขาบอกว่าใช่ค่ะใช่ไหมเราก็บอกไปว่าอืมเธอโสดใช่ใช่ค่ะ ถามหน่อยได้เปล่า เธอเฟซจริงใช่ เห็นน่ารักดีอ่ะอ่า เอาละครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวดูคำตอบก็รู้แล้วนะครับผมผมผมเนี่ยยอดนักสืบโคดีมนะครับถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองผมก็ยังเป็นเด็กเหมือนเดิมชื่อของผมคือเอโรจะเง่า จริงสิ แน่ใจเหรอ ถ้าเฟซจริง ไหนลองเปลี่ยนสีแชทเป็นชมพูหน่อย กล้าเปล่า เอาละครับ นี่คือบททดสอบแรกนะครับ ให้เปลี่ยนสีแชทเป็นสีชมพูนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่สวยๆเนี่ยเขาแบบว่าจะไม่เปลี่ยนแชทสีชมพูง่ายๆนะครับเออเขาจะไม่เปลี่ยนแชทสีชมพูง่ายๆเพราะว่าเหมือนเขาแบบถึงเขาจะโสดจริงอะแต่ผู้หญิงบางคนเขาเลือกผู้ชายอะฮะเพราะฉะนั้นทำไมต้องชมพูอะไม่สวยเลยสี อ้าว แล้วจะเอาสีอะไรงะอ่า เนี่ยคือตอนนี้เริ่มแปลกแล้วผมบอกแล้วว่าเฟซปลอมเอาผมยืนยันเลยเฟซปลอมท่านผู้ชมคอมเมนต์เลยครับตอนนี้ครับวินาทีนี้คอมเมนต์เลยครับว่าคิดว่าเฟซจริงหรือเฟซปลอมครับเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาลุ้นกันนะฮะ เราชอบสี ความเสียง มาหน่อยได้เปล่า ถ้าเธอเป็นเฟซจริงอะ เออ ส่งมาว่าอะไรก็ได้ แล้วแต่เลย แค่อยากรู้เฉยๆว่าเฟซจริงหรือเปล่าอ้าวมา เขาบอกให้พูดว่าอะไรอะ แล้วแต่แล้วแต่ พูดอะไรก็พูดอ่ามา user อย่าลืมนะครับผมกระทืบไลค์ถึง สองหมื่น ไลค์ด้วยนะครับนะผมว่านะคลิปนี้เนี่ย เฟซปลอมครับท่านผู้ชมผมยังยืนยันคำเดิม เฮ้ย เดี๋ยว คือสาวคนนี้เขาส่งข้อความเสียงมาเร็วมากท่านผู้ชมซึ่งส่งมาสี่วิแล้วก็พิมพ์มาว่าคิคินะครับเดี๋ยวเราไปลองฟังกันเลยดีกว่าฮะว่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยฮะ
แล้วแต่แล้วแต่ พูดไรก็พูด แล้วแต่แล้วแต่ พูดไรก็พูด
เฮ้ย เฮ้ย
แต่แล้วแต่ พูดไรก็พูด
เฮ้ย เฟซจริงเหรอเนี่ย ตอนนี้สะดวกปะจะนอนยัง อยากคอกล้อง ไปจังเลยอ่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมครับ สรุปคือตอนนี้เนี่ยเราเป็นคือเขาเป็น เฟซ เฟซจริงเหรอ เออ เอาแล้วไง อืมจะนอนแล้วอ่ะ กำ งั้นไม่เป็นไร เอางี้ ว่างเมื่อไหร่ ทักมานะ เดี๋ยวคอกล้องไป เฮ้ยท่านผู้ชม สรุป เขาเป็นเฟซจริงหรือเฟซปลอมครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่า ถ้าสมมติว่าเขาว่างเนี่ยเดี๋ยวเรา อี พี หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราคอกล้องไปเลยไหมครับท่านผู้ชมเอางี้ครับผมฝากกระทืบไลค์ถึง สองหมื่น ไลค์นะครับแล้วท่านผู้ชมคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าเป็นเฟซจริงหรือว่าเป็นเฟซปลอมนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์เยอะๆเลยนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมจะมาเปิดโปงคนนี้ให้ได้ครับผมสำหรับเมจิจีบได้นะคะนะฮะเขาบอกเป็นเฟซใหม่ด้วยนะในแนะนำตัวผมผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยนะครับ แต่จริงๆจะคอก็ได้นะเขาบอกงี้นะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าคอกล้องออกมาเนี่ยจะเป็น Facebook หรือหน้าตาเมจิจริงๆหรือเปล่านะครับ คือตอนนี้เขาส่งเสียงมาเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเฟซจริงหรือเฟซปลอมเพราะเสียงมันค่อนข้างเบานะครับแต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเฟซปลอมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมรอติดตามแล้วกันนะผมว่าคลิปหน้าเนี่ยจะมาเปิดโปงภายใต้หน้ากากของเขาครับผมนะจะให้ถอดหน้ากากให้ได้เลย เออเขามีกันกันตถาวรผมนี่ดีมกันถอกหงอนวอน อ่า ครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับแล้วรอดูครับท่านผู้ชมเฟซปลอมชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมคือโคดีมครับ